สวัสดีครับ ผมนักเรียนนายเรือธิติศักดิ์ร่วมคิด รหัสประจำตัว หก สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่อง Trouble Report ของเรือเมทิฟูนะครับ เราจะไปที่เรื่องแรกกันนะครับ เรื่องแรกจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ Temperature Control Valve นะครับ เหตุเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Temperature Control Valve ระหว่างที่ทำการเดินตรวจตราในห้องเครื่องนะครับ ได้สังเกตเห็นน้ำออกจาก Temperature Control Valve นะครับ จึงได้ทำการแจ้งไปที่นายยามห้องเครื่องให้มาตรวจสอบ และได้ว่าพบว่าน้ำไหลออกมาจาก handle ของ Temperature Control Valve นะครับ ทำให้ต้องทำการถอดเพื่อตรวจสอบอีกครั้ง เนื่องจากไม่ใช่เหตุฉุกเฉิน เราจึงรอเรือเทียบท่าก่อน จึงได้ทำการแก้ไขนะครับ เหตุเนี้ยด้วยที่เรือผมเป็นเป็นเรือเรือตู้นะครับ ก็คือตู้คอนเทนเนอร์ เราจะ track เข้าเข้าเมืองท่าไวนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันใกล้จะถึง ใกล้จะได้เข้าเมืองท่าแล้วครับ เราจึงหาของมารองก่อน แล้วก็พอถึงเมืองท่าค่อยถอดออกนะครับ เพราะว่าตัวตัวนี้จะเป็น temperature control valve ก็คือวาล์วที่ควบคุมอุณหภูมินะครับ ที่เข้าเครื่อง ในส่วนของวาล์วเนี้จะเป็นวาล์วที่เข้าเครื่องของเครื่องไฟนะครับ การแก้ไขนะครับทำการปิดวาล์วน้ำเข้าออกนะครับ แล้วก็ต่อมาครับทำการถอด temperature control valve ทำการตรวจสอบเช็คสภาพว่าเสียหายไหนนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนอะไหล่ แล้วก็สุดท้ายก็ทำความสะอาดและทำการประกอบกลับ นี่นะครับก็จะเป็นจุดที่เสียหายนะครับ O-ring ที่เห็นอยู่นะครับ ตัวด้านล่างแข็งนะครับ แล้วตัวด้านบนก็ขาดนี่ครับมีตัวด้านในอีกตัวนึงครับ แล้วก็ขาดเหมือนกัน แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวใหม่นะครับ แล้วก็ผลที่ได้หลังจากที่ได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับ คือข้อแรกเลยครับ สามารถใช้งานได้เป็นปกติ แล้วก็น้ำที่รั่วออกมาครับ หยุดไหลไม่ไหลแล้วนะครับ แล้วก็ไปเคสที่สองนะครับ ในส่วนของข้อที่ ข้อที่สองนะครับ หรือว่ารายงานอันที่สองครับ จะเป็นรายงานเกี่ยวกับเรื่องของ Purify นะครับ ในนี้นะจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดวันที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ในระหว่างที่เรือกำลังเดินทางอยู่นะครับ ได้เกิด alarm ของ Purify ตัวที่หนึ่งนะครับ จึงได้ทำการเดินลงไปเช็คดู และได้พบว่า Purify เนี่ยกำลังหยุดการทำงานอยู่ แล้วก็เมื่อดูที่ Alarm Panel นะครับ ทำให้สังเกตว่า Purify ได้หยุดหมุน ดูว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรที่ alarm panel นะครับ ก็ในวันที่ได้เปิดเช็คดูนะครับ ใน alarm นะครับ มันจะไม่ไม่มี alarm high temperature ไม่มี alarm leak แล้วก็เป็นแค่ alarm หยุด alarm เพราะว่ามันหยุดหมุนเฉยๆนะครับ จึงได้ทำการเปิดห้องแคงครับ ห้องแคงของ Purify เช็คดูนะครับ เช็คการหมุนดูนะครับ เมื่อลองได้จับตัว Separation Gear นะครับ แล้วก็ทำการหมุน จึงได้พบว่า ขณะที่กำลังทำการออกแรงหมุนเนี่ย มันเกิดแรงต้านอย่างมากครับ มันฝืดมาก ไม่สามารถหมุนได้นะครับ จึงได้ทำการแจ้งไปที่นายยามนะครับ แล้วก็ทำการถอดเพื่อตรวจสอบนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นการแก้ไขนะครับ แก้ไขอย่างแรกนะครับ เมื่อตัวที่หนึ่งดับ เราก็จะเปลี่ยนตัวเดิมเป็น Purify ตัวที่สองนะครับ แล้วก็ทำการถอด Purify ตัวที่หนึ่งตรวจหาความเสียหายนะครับ ว่าอะไหล่ชิ้นไหนเสียหาย แล้วก็ทำการเปลี่ยนอะไหล่ชิ้นใหม่นะครับ แล้วก็ข้อห้าก็คือการทำความสะอาดชิ้นส่วนก่อนที่จะประกอบกลับนะครับ ในการประกอบเนี่ยเราก็จะมีค่าวัดค่าต่างๆ ใหม่อีกครั้งนะครับ แล้วก็เช็คทำความสะอาดอุปกรณ์ใหม่ แล้วก็เมื่อเราประกอบกันเสร็จแล้วครับ เราก็ทำการเดิน Purify อีกครั้ง แล้วก็จับเวลาแล้วก็ทำการเฝ้าสังเกตว่ามีสิ่งผิดปกติไหมครับ แล้วก็ผลที่ได้นะครับ ก็คือสามารถใช้งานได้เป็นปกติเดิมครับ นี่ก็เป็นเกิดที่ลูกปืนของ Purify นะครับก็อยู่ในแนวของ vertical shaft นะครับอันนี้เป็นต่อมานะครับ อันที่สามนะครับ ก็จะเกี่ยวกับ flow meter นะครับ นี้เป็น flow meter ทางเข้าของน้ำมันเครื่องจักรใหญ่นะครับ เหตุเกิดขึ้นวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระหว่างที่กำลังทำการจดปุ่มนะครับ ได้สังเกตเห็นว่ามิเตอร์ทางเข้าเครื่องจักรใหญ่ มีอาการเข็มกระตุกเดินไม่เรียบ จึงได้แจ้งพี่นายามให้มาตรวจสอบ หลังจากที่ตรวจสอบแล้วนะครับ ได้ทำการแจ้งไปที่พี่ต้นกลว่ามิเตอร์ทางเข้าเครื่องจักรใหญ่ มีอาการเข็มเดินกระตุกนะครับ มันจะกระตุกแบบตึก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  มันจะแบบไม่ไม่หมุนเรียบเหมือนปกตินะครับ แล้วก็แจ้งไปที่ต้นกล เพราะว่ามันอาจจะทำให้ค่าน้ำมันที่บันทึกลงไปในปุ่มแล้วนะครับคลาดเคลื่อนได้ หลังจากนั้นพี่ต้นกลนะครับ ได้ทำการตรวจสอบและคำนวณค่าน้ำมันใหม่อีกครั้ง จึงได้พบว่ายอดน้ำมันผิดเพี้ยนไปจากปกติมาก จึงได้ทำการแก้ไขอย่างนี้นะครับ การแก้ไขนะครับ เราจะ เปิดลายบายพาสก่อนนะครับ ให้ น้ำมันเนี่ยวิ่งผ่าน วิ่งไม่ผ่านมิเตอร์ก่อนนะครับ ให้ระบบมันยังสามารถเดินได้ ต่อมานะครับก็จะเป็นการล้างฟิลเตอร์เอาเศษออกนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นล้างก่อนทางเข้าเครื่องใหญ่ๆมันจะมี ฟิลเตอร์อีกทีนะครับ อันที่สามนะครับทำการถอดมิเตอร์และนำมาล้างทำความสะอาดนะครับ ต่อมาครับ ปิดบายพาสครับ เปิดผ่านมิเตอร์อีกครั้งแบบค่อยๆเพิ่มการไหลนะครับ เมื่อเราล้างทำความสะอาดแล้วเราก็ทำการประกอบกลับนะครับ เพราะว่า ในส่วนของที่ล้างทำความสะอาดเนี่ยมันมีเศษคราบน้ำมันติดอยู่เป็นก้อนนะครับ มันค่อยๆสะสมสะสมสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ทำให้เข็มมันไม่หมุนเลยครับ แล้วก็ทำการเปิดผ่านมิเตอร์อีกครั้งแบบค่อยๆเพิ่มการไหลนะครับ แล้วก็สุดท้ายทำการจับเวลานะครับ และตรวจสอบอัตราการไหลของมิเตอร์ว่าปกติไหม โดยการจับเวลาตรวจสอบเนี่ย ทางเรือผมจะจับทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับทำการตรวจเช็คทุกหนึ่งชั่วโมง จะแบ่งเป็นเคาน์เตอร์ย่อยนะครับสี่ชั่วโมง สองชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงแล้วก็สิบห้านาทีเราจะแบ่ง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  ในช่วงแรกนะครับ เราจะเช็คกันทุกสิบห้านาทีก่อนนะครับ ว่ามัน มีน้ำมันไหลผ่านเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ผลที่ได้หลังจากทำการแก้ไขนะครับ เข็มเดินเรียบขึ้นไม่มีสะดุดนะครับ ค่ายอดรับจ่ายน้ำมันนะครับใกล้เคียงกับระดับน้ำมันในถังมากขึ้นนะครับ อันนี้เราจะเปรียบเทียบกับ น้ำมันในถัง service ด้วยนะครับ ว่าผ่านไปเท่าไหร่แล้วก็ใช้ไปเท่าไหร่นะครับจะตรวจเช็คดูได้นะ แล้วก็สำหรับหัวข้อนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ